อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็คือวันที่ สิบ มกราคม สองห้าห้าห้า นะครับ ก็มีคำถามจากนักศึกษาพาณิชย์บางนานะครับ ส่งคำถามมาถามผมบน Facebook เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินสดย่อยนะครับ ถามว่าอาจารย์คะหนูมีเรื่องสงสัยหนูอยากจะทราบว่าเงินสดย่อยอะค่ะ แบบจำกัดวงเงินต้องมีเงินสดคงเหลือมาให้ แต่เขาไม่บอกมาให้เราจะคิดยังไงคะ ถึงจะหาเงินเกินและเงินขาดบัญชีได้ อันนี้ก็คือว่าพูดถึงเรื่องวิธีการจำกัดวงเงินนะครับ ระบบเงินสดย่อยนั้นมีอยู่ด้วยกันสองวิธี แบบจำกัดวงเงิน และก็แบบไม่จำกัดวงเงิน สำหรับคำถามประโยคแรกเนี่ย ถามกรณีวิธีแบบจำกัดวงเงิน ถามว่าถ้าเกิดไม่ให้เงินคงเหลือมาให้เราจะรู้ได้ไงว่าจะมีเงินเกินและขาดบัญชีเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะตอบคำถามนะครับว่าสำหรับที่ถามเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้บอกมาให้เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องรู้วงเงินสดย่อยก่อน ขั้นที่หนึ่งเลยนะครับ เราจะต้องรู้ว่าวงเงินสดย่อยเท่ากับเท่าไหร่ เพราะว่าแบบจำกัดวงเงินเนี่ยมันจะถูกล็อกไว้เลยว่าจะต้องมีวงเงินสดย่อยเท่ากับเท่าไหร่ และทุกๆที่ขอเบิกชดเชยเนี่ยจะต้องขอเบิกชดเชยเพื่อทำให้วงเงินสดย่อยนั้นเท่าๆกันทุกงวด คือวงเงินสดย่อยนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นวิธีของเราก็คือเราจะต้องรู้จักวงเงินสดย่อยก่อนว่ามีเท่ากับเท่าไหร่ และเอาวงเงินสดย่อยที่ถูกกำหนดเอาไว้ตายตัวเนี่ยครับ เปรียบเทียบกับเอกสารที่เกิดขึ้นจริง ที่ผู้รักษาวงเงินสดย่อยนั้นเก็บรวบรวมได้จากพนักงานในบริษัท เอาวงเงินสดย่อยลบกับเอกสารนะครับ ก็จะได้เป็นเงินคงเหลือนะครับ คราวนี้ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเงินเกินหรือขาดบัญชีนะครับ จากโจทย์ที่นักศึกษาถามมาเนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นเงินเกินหรือขาดบัญชี เพราะว่าไม่บอกเงินคงเหลือ แต่ถ้าไม่บอกเงินคงเหลือก็ต้องบอกวงเงิน จะต้องบอกเอกสารที่มีอยู่จริงเอามาลบกัน ก็จะเหลือเป็นเงินที่เหลือแค่นั้นนะครับ ซึ่งไอ้เงินที่เหลือเนี่ยอาจจะอนุมานได้ว่าก็คือเงินที่เป็นยอดคงเหลือนั่นเอง ซึ่งสำหรับโจทย์ตรงนี้แล้วเราอาจจะไม่สามารถหาเงินเกินและขาดบัญชีได้ เพราะว่าตามที่ถามมานั้นข้อมูลมีแค่นี้นะครับ ก็แปลว่าข้อมูลไม่ครบ โจทย์เขาอาจจะต้องการให้เราหายอดคงเหลือเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้อยากให้เราหาเงินเกินหรือขาดบัญชีหรอกนะครับสำหรับตรงนี้ สรุปนะครับคำตอบก็คือเราจะเอาวงเงินสดลบกับเอกสารที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ผลต่างก็คือเงินคงเหลือ ซึ่งวิธีแบบจำกัดวงเงินนั้นเราสามารถหาเงินเกินและขาดบัญชีได้ แต่สำหรับโจทย์ข้อนี้ที่ถามผมนั้น ถ้าต้องการให้ผมหาเงินเกินและขาดบัญชีจะต้องบอกมาด้วยว่าเงินสดที่มีอยู่จริงนั้นเท่ากับเท่าไหร่ เพื่อที่จะผมจะได้เอาเงินสดที่มีอยู่จริงเปรียบเทียบกับเงินสดตามที่คำนวณได้นะครับ ซึ่งข้อนี้ไม่ได้บอกมาว่าเงินสดที่มีอยู่จริงเท่าไหร่ดังนั้น สมมุติไปเลยว่าข้อนี้ไม่มีเงินเกินและขาดบัญชีนะครับ ต่อไป ประโยคที่สองเนี่ยนะครับถามว่าการหาเงินฝากธนาคารด้านเครดิตยังไงคะคือจะหาเงินฝากธนาคารด้านเครดิตยังไง เพราะต้องเอาจำนวนเงินที่ตั้งวงเงินสดย่อยมาลบกับเงินคงเหลือแต่เมื่อไม่ให้เงินคงเหลือมาหนูจะหาเงินฝากธนาคารด้านเครดิตยังไงอันนี้คงถามเกี่ยวกับ ประโยคเดิมนะครับซึ่งอยู่ในหัวข้อของ วงเงินสดย่อยแบบคงที่นะครับแบบจำกัดวงเงินนั่นเอง แบบจำกัดวงเงินทุกครั้งเนี่ยที่ถึงการเบิกชดเชยเนี่ยนะครับผู้รักษาเงินสดย่อยจะต้องนำเอกสารที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยไปขอเบิกชดเชยเพื่อให้ได้เงินมาชดเชยวงเงินสดย่อยที่หายไป ดังนั้นถ้าเกิดถามว่า จะรู้ได้อย่างไรว่าจะต้องเครดิตธนาคาร การที่เครดิตธนาคารนั้นเป็นการบันทึกบัญชีของพนักงานบัญชีนะครับไม่ใช่พนักงานเงินสดย่อย และพนักงานบัญชีจะเครดิตธนาคารก็ต่อเมื่อเขียนเช็ค ก็คือว่า พนักงาน ที่ลงบัญชีนั้นจะต้องเดบิตค่าใช้จ่ายต่างๆตามที่ผู้รักษาเงินสดย่อยนั้นเอาเอกสารมาให้และก็เครดิตด้วยธนาคาร ด้วยมูลค่าของเอกสารรวมทั้งหมดนะครับการเครดิตธนาคารก็คือการเบิกเงินจากธนาคาร แล้วให้ผู้รักษาเงินสดย่อยนั้นเอามาชดเชยเงินที่ผู้รักษาเงินสดย่อยนั้นจ่ายให้กับพนักงานไป ดังนั้นถ้าเกิดถามว่า จะรู้ได้ไงว่าเครดิตธนาคารเนี่ยจะเครดิตเท่าไหร่ก็ดูที่เอกสารจริงที่ผู้รักษาเงินสดย่อยนั้น เขาเก็บรวบรวมได้นะครับการเครดิตเนี่ย แล้วทำไมแบบ ไม่จำกัดวงเงินถึงบอกเงินสดคงเหลือในมือมาคะ คือถ้าเกิดเป็นตามโจทย์ปกติโดยทั่วๆไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบจำกัดวงเงินหรือไม่จำกัดวงเงินเนี่ยเขาก็ควรจะต้องให้ยอดเงินคงเหลือมานะครับเพราะโดยปกติผู้รักษาเงินสดย่อยเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเงินสดย่อยที่เขาดูแลอยู่มันเหลือเท่าไหร่นะครับโดยปกติต้องรู้นะครับคือมันไม่ได้มีความแตกต่างกันระหว่างว่าจะเป็นแบบจำกัดวงเงินหรือไม่จำกัดวงเงินแบบไหนถึงจะให้วงเงินคงเหลือมาไม่เกี่ยวนะครับทั้งสองแบบนั้นก็ควรจะต้องให้วงเงินสดคงเหลือมานะครับ แต่ว่าในโจทย์สำหรับที่อาจารย์ให้ทำเนี่ย เขาอาจจะต้องการให้เราหาสมการของตัวเลขยอดเงินคงเหลือก็ได้นะครับเขาก็เลย บางวิธีให้มาบางวิธีไม่ให้มาแต่ความจริงแล้วมันก็ควรจะต้องมีทั้งสองวิธีนะครับ เงินสดคงเหลือในมือกับเงินสดคงเหลืออันเดียวกันหรือเปล่าคะอาจารย์งงอะค่ะ อาจารย์คะ ผมคิดว่านะครับถ้าเกิดเราเรียนเรื่องเงินสดย่อยเนี่ยคำว่าเงินสดคงเหลือในมือกับเงินสดคงเหลือเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งเดียวกันก็คือเงินสดจำนวนเล็กๆน้อยๆ ที่อยู่ในกิจการสำหรับการจ่ายเงิน ออกไปเล็กๆน้อยๆหรือรับเงินเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะอยู่ในวงเงินนี้ แต่อย่าลืมนะครับว่าคำว่าเงินสดนั้นยังรวมถึงเอกสารทางการเงินที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ทันทีด้วยนะครับเช่นเช็คเงินสดตั๋วแลกเงินพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเงินสดที่อยู่ในกิจการนะครับเพราะว่า มันยังอยู่ที่กิจการก็เลยเรียกว่าเงินคงเหลือนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปฝากธนาคารก็เรียกว่าเงินฝากธนาคารไปนะครับสรุปนะครับ เงินสดคงเหลือกับเงินสดในมือน่าจะเป็นอันเดียวกัน ต่อไปถามว่าแล้วถ้าโจทย์ เขา ไม่ได้บอกว่าให้ทำวิธีไหน แต่ให้เงินสดคงเหลือในมือมาอันนี้ถือว่าเป็นวิธีจำกัดวงเงินหรือไม่จำกัดวงเงินคะดูยังไง คือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าจะให้ ทำโจทย์เกี่ยวกับเงินสดย่อยนะครับโจทย์จะต้องบอกมาว่าเป็นแบบจำกัดวงเงินหรือแบบไม่จำกัดวงเงินเพราะว่าทฤษฎีหลักการในการปฏิบัตินั้นมันต่างกันนะครับ ก็ตามความคิดของผมก็คือโจทย์ควรจะต้องบอกมานะครับว่าเป็นแบบใดนะครับควรจะต้องระบุมา แต่ว่าเราจะต้องรู้นะครับว่าแบบจำกัดวงเงินกับแบบไม่จำกัดวงเงินนั้นมันต่างกัน แบบจำกัดวงเงินเนี่ย โดยปกติแล้วเราจะเบิกชดเชยเดือนละครั้งแบบจำกัดวงเงินเวลาไปเบิกชดเชยเนี่ย ผู้รักษาเงินสดย่อยก็จะนำเอกสารที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยที่ได้รับจากพนักงานในบริษัทเนี่ยนะครับไปขอเบิกชดเชยและผู้รักษาเงินสดย่อยนั้นจะได้เงินมา โดยมูลค่าของเงินที่ได้นั้นได้จากเอกสารที่ไปขอเบิกนะครับพนักงานบัญชีเนี่ยเขาก็จะบันทึกบัญชีตามค่าใช้จ่ายที่ผู้รักษาเงินสดย่อยนั้นเอาเอกสาร ไปให้ และพนักงานบัญชีนะครับก็จะเครดิตธนาคาร พนักงานบัญชีเครดิตธนาคาร ผู้รักษาเงินสดย่อยก็จะไปเอาเงินจากธนาคารมาเก็บไว้ที่เก๊ของตนเพื่อให้เงินน่ะมัน เท่าเดิมเพื่อให้วงเงินมันเท่าเดิมนะครับนี่คือวิธีแบบจำกัดวงเงินนะครับคือจะไปเบิก ตามเอกสารที่จ่ายไปจริงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนแบบไม่จำกัดวงเงินนะครับเขาอาจจะเบิกเกินกว่าเอกสารที่มีอยู่นะครับอาจจะเบิกเกินกว่าก็ได้หรือเบิกต่ำกว่าเอกสารก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเขาต้องการจะเบิกเท่าไหร่นะครับโดยไม่สนใจว่าเอกสารจริงเนี่ยมีเท่ากับเท่าไหร่ สนใจว่าจะเบิกเท่าไหร่เช่น ผู้รักษาเงินสดย่อยเนี่ยมีเอกสารจริงเนี่ยเป็นมูลค่าเงินคือหนึ่งร้อยบาท นะครับแต่เขาอาจจะไปขอเบิกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ได้หรืออาจจะขอเบิกแปดสิบบาทก็ได้ก็แล้วแต่ซึ่งมันไม่ถูกล็อกเอาไว้นะครับจะเบิกตามความต้องการไม่ได้เบิกตามเอกสารที่เกิดขึ้นจริงนะครับนี่คือความแตกต่างกันระหว่างแบบจำกัดวงเงินและแบบไม่จำกัดวงเงินนะครับ ไม่ทราบว่าจะเข้าใจหรือเปล่านะครับผมก็อธิบายไปตามคำถามตามเงื่อนไขของโจทย์ที่ถามมานะครับ